สวัสดีครับวันนี้ผมต้อมธนรัตน์นะครับจะมาพรีวิวความพร้อมอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ เป็นเกมในกลุ่ม บี นะครับอินโดนีเซียเจอทางสปป.ลาวนะครับนัดแรกครับทางอินโดนีเซียเนี่ยต้องบอกว่าหืดจับเหมือนกันนะครับเพราะว่าบุกไปชนะเมียนมาหวุดหวิดเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ แต่ก็เก็บสามแต้มได้นะครับชินแทยองเองก็ถือว่ามีการปรับทัพนะครับใน อาเซียนคัพครั้งนี้นะครับสุดท้ายก็สามารถเจาะไข่แดงทางเมียนมาไปได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดของพวกเขานะครับแน่นอนว่าตอนนี้อินโดนีเซียมีสามคะแนนอยู่แล้วถ้าชนะนัดนี้เนี่ยสถานการณ์ของพวกเขาก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็จะเรียกความมั่นใจก่อนที่จะไปเจอกับทางเวียดนามนะครับคู่แข่งสำคัญในกลุ่ม บี ต้องบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยทั้งเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียต้องจบเป็นอันดับหนึ่งให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าจบเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะหลบทีมชาติไทยได้ในรอบรองนะครับเชื่อว่าวันนี้อินโดนีเซียก็น่าจะปรับจังหวะการเล่นแล้วก็น่าจะเล่นกับสปป.ลาวได้ดีกว่านัดที่แล้วนะครับที่สำคัญคือได้ลงเล่นในบ้านด้วยนะครับ ส่วนทางสปป.ลาวครับเกมที่แล้วเนี่ย ดวลกับทางเวียดนามนะครับเล่นในบ้านต้องบอกว่า เล่นไปในช่วงต้นเนี่ยสามารถสู้กับเวียดนามได้ดีนะครับแต่สุดท้ายแล้วพอสมาธิเสียนะครับความแข็งแกร่งของนักเตะเวียดนามเนี่ยดีกว่านะครับสู้ไม่ได้สุดท้ายแล้วสปป.ลาวก็ต้านทานเวียดนามไม่ไหวก็แพ้คาบ้านไปนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานหนักของทางสปป.ลาวสปป.ลาวโชคร้ายนะครับที่ต้องมาเจอกับทั้งเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียนะครับสองทีมเต็งในกลุ่ม บี ก็ต้องลุ้นนะครับว่าวันนี้เนี่ยพวกเขาจะเสียประตูมากน้อยขนาดไหนนะครับนี่สถิติที่น่าสนใจครับสำหรับคู่นี้ที่เจอกันมานะครับพบกันมาล่าสุดเนี่ยถ้านับสถิติอย่างเป็นทางการสิบเกมนะครับปรากฏว่าอินโดนีเซียครับเอาชนะได้ถึงเก้านัดนะครับแล้วก็เสมอนัดหนึ่งไม่เคยแพ้นะครับผลงานที่ต้องบอกว่าสปป.ลาวนั้นยอดเยี่ยมก็คือ อาเซียนคัพปี สองพันสิบสอง นะครับเพราะว่าลาวเนี่ยสามารถบุกมาเสมออินโดนีเซียได้สองประตูต่อสองนะครับแต่ว่ามาเจอกับอินโดนีเซียในชั่วโมงนี้นะครับต้องบอกว่ามีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะกุนซือของพวกเขานะครับจะคุมชุดไหนเนี่ยผมเชื่อว่าแท็กติกที่ชินแตยังใส่ไปให้กับอินโดนีเซียเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับในเกมนี้ที่จะเอาชนะสปป.ลาวไปได้ครับขยับมาดูที่อีกคู่หนึ่งกันบ้างนะครับเกมในกลุ่ม บี ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับวันนี้เจ้าบ้านฟิลิปปินส์จะลงสนามนัดแรกในอาเซียนคัพนะครับเจอกับทางเมียนมาที่ต้องบอกว่านัดที่แล้วเนี่ยก็สู้กับอินโดนีเซียได้อย่างสูสีนะครับแต่ก็แพ้ไปหวุดหวิดนะครับฟิลิปปินส์เนี่ยพวกเขาผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศมาแล้วสี่สมัยสี่ครั้งด้วยกันเดี๋ยวจะประเดิมสนามเกมแรกในวันนี้นะครับฟิลิปปินส์กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่นะครับโดยอัลเบิร์ตคาเบลัสเนี่ยเข้ามาคุมทีมนะครับหลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นกุนซือเมื่อเดือนกันยายนนะครับก่อนหน้านี้ก็มีดีกรีนะครับเคยทำงานกับ Academy ของบาร์เซโลนามาแล้วนะครับรวมถึงเป็น ผู้ช่วยโค้ชของทางดอร์ทมุนด์มาแล้วด้วยนะครับแต่ว่าฟิลิปปินส์เองก็มีฟอร์มที่ย่ำแย่เหมือนกันนะครับชนะเพียงนัดเดียวจากห้าเกมหลังสุดนะครับก่อนที่จะลงดวลกับทางเมียนมานะครับก็ทีมชุดนี้ก็ยังมีทางอามานีอากินาโดนะครับเป็นตัวหลักนะครับที่เล่นในทีมชาติเนี่ยมากกว่าห้าสิบนัดนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีพวกแพทริกเดโต้นะครับที่แฟนบอลไทยคุ้นชื่อนะครับไปดูทางฝั่งเมียนมาครับลงเล่นในเกมที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างประทับใจนะครับแพ้อินโดนีเซียบุดหวิดศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับกัปตันทีมของพวกเขานะครับมองมองลวินก็แสดงความสามารถได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าช่วยกันได้ดีนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับเมียนมาเชื่อว่าวันนี้ก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกันนะครับในการบุกมาเยือนฟิลิปปินส์นะครับ ไปดูสถิติที่น่าสนใจหน่อยนะครับปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ยเจอมาทั้งหมดนะครับสิบสามเกมรวมทุกรายการนะครับปรากฏว่าฟิลิปปินส์เนี่ยชนะไปเพียงแค่สามเกมเท่านั้นนะครับเสมอสามเป็นเมียนมาเนี่ยที่เอาชนะไปได้ถึงเจ็ดครั้งเลยครับแถมครั้งล่าสุดเนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยบุกมาชนะเมียนมาได้สามประตูต่อสองนะครับในศึกอาเซียนคัพเนี่ยครับเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ที่เลื่อนมาจากปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวดูนะครับเมียวฮาลาวินเนี่ยกุนซือคนปัจจุบันของเมียนมาเนี่ยก็เคยยิงสองประตูนะครับให้ทีมเอาชนะฟิลิปปินส์ได้ด้วยนะครับห้าประตูต่อสองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับยี่สิบหก ปีต่อมาเขามาอยู่ข้างสนามคุมเมียนมาบุกมาเยือนฟิลิปปินส์นะครับมีโอกาสนะครับที่เมียนมาจะเอาชนะฟิลิปปินส์ได้นะครับเพราะว่าฟอร์มช่วงหลังของฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ดีนะครับเมียนมาทีมเวิร์กกำลังดีครับ
ปีนี้พิเศษไทยรัฐเอาใจแฟนบอลทั่วประเทศ เพิ่ม สอง ช่องทางออนไลน์ เฉพาะคู่ทีมชาติไทย ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไทยรัฐทีวี YouTube ไทยรัฐทีวี Original เว็บไซต์ ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ทีวี สแลช ไลฟ์ และแอป My ไทยรัฐ ส่วนคู่อื่นที่ไม่ใช่ทีมชาติไทยลงทำการแข่งขัน รับชมได้ทางเว็บไซต์ไทยรัฐสปอร์ต Facebook และ YouTube ไทยรัฐสปอร์ต
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube ไทยรัฐสปอร์ตช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ